ครับ แสดงว่าพี่สัน
สวัสดีนะครับผม เป็นเรื่องอีกแล้วนะครับ
ยางเนี่ยผมยอมรับนะครับยาง
<laughs> ขึ้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชมฮะ
เขาเรียกยางก้าวเหรอ
ยางก้าว
เกาะดีมากนะครับยอมรับว่าเกาะดีมาก
ขึ้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ผมเห็นว่า ยางมันจะใหญ่อย่างนี้เนาะลงมาแล้วคิดว่าแต่มันจะขึ้นได้สบายนะครับ ผมก็ยอมรับนะว่าประมาทเกินไปนะครับ ยอมรับเลยแหละก็ยอมให้โดนด่านะครับคราวนี้ก็ต้องให้ถึงมือพี่เอ พี่เอเขาบอกว่า เดี๋ยวจะทำให้เด็กดูว่าพี่เอบอกกันนี้นะฮะ
นี่เด็กน้อยมันเล่น
เมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้เด็กน้อยมาเล่นผมก็ยอมรับนะว่าพลาดนะครับ ยอมรับเลยแหละเดี๋ยวดูมืออาชีพอย่างพี่เอนะครับ
เฮ้ยผมไม่ใช่มืออาชีพผมขอลองเฉย
ขึ้นไม่ได้นะ รอพี่เอ
<laughs> เราดูพี่เอว่าพี่เอจะเอาขึ้นยังไงนะครับผม
ยางนี้ดีกว่า
<laughs> แต่ว่ายางเขาเกาะดีมากนะครับยางปืนใหญ่คู่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็กระทะลุงชิปนะครับ เฮ้ย ไปไหน มากลับรถ นึกว่าจะไปกลับรถในบิ่งนาโน่น <laughs> ตกใจแต่ตรงนี้ขึ้นไม่ได้เลยแล้วจะไปลงไปในนู้น
แล้วผมไม่ได้ขับมานานแล้วนะ
ลองดูนะ skill ของพี่เอนะครับจะขั้นเทพขนาดไหน
เรียกกันนะ
นี่ ผมลองดูหมดแล้วทั้งเอาข้างหน้าขึ้นแล้วก็ ข้างหลังนะครับขึ้นไม่ได้นะครับผม เอา
ลองหน้าเทิร์นเปล่า โอ้หน้ามันเทิร์น
เดินนี่
หน้ามันเทิน
เดี๋ยวผมลองดูก่อน เอาไฟ
อ๋อ พี่เอเขาจะใช้ หักไปทางฝั่งนู้น หรือเปล่า ของจริงใช่ไหมพี่เอ เฮ้ย <laughs> ขาฉีก เฮ้ยจะขึ้นได้แล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
น้ำไม่หยดอ่ะ
ฮะ หม้อน้ำแตกเหรอ
เฮ้ยหายไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่รู้มันหยดติ๊กติ๊กเมื่อกี้น่ะ
น้ำมันดันออก
น่าจะหม้อน้ำนะ
เฮ้ย เฮ้ย ควันไหล เอาเกาะแล้วเกาะแล้ว
ได้แล้วได้แล้วไม่ได้จะยกแล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้แล้วเนี่ย
จะขึ้นแล้ว ได้แล้วเนี่ย ฝั่งนี้มันจะขึ้นแล้วเนี่ย โอ้ฝั่งนี้มันขึ้นได้แล้วนะครับผม เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เร่งเอง เร่งเองนะครับ เอา ลองดู skill ของพี่เอนะครับผม เอ้ย เออเสียวจังเลยอ่ะ ก็ตรงนี้มีตุ่มขึ้นได้ตรงนี้มีตุ่ม เอาพี่เอนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยลอยแล้ว เฮ้ย เอา โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้ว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 เฮ้ยขึ้นแล้ว เฮ้ยไหล ขับขึ้นมาเลย ขับขึ้นมาเลย เฮ้ยทำได้ยังไงเนี่ย
แม่ต้อง
สุดยอด
เออ กิวคนละ skill เลยไปสั่งด้วยเอง
เอาลองขึ้นดูจะขึ้นได้หรือเปล่า เอ้ยผ่านล่วงผ่านล่วงโอ้ยเบิร์นยางนะครับผม
ขึ้นไม่ได้
เอ้ย สุดยอด
ไงล่ะ
สุดยอดพี่เอ
ถึง5 นาทีนะ
เล่นให้เด็กดู
โอ้โหนับถือฝีมือเลยนะครับผม ขึ้นได้ยังไงเนี่ย ขวางทางครับวะพี่เอขวางทางก็หลบ
โอ้นี่ค่อยเหนื่อย
โอ้โมไม่ได้
หมอก่อนนะจะถามก่อนมีเทคนิคอะไรดีๆถึงมันขึ้นได้เดี๋ยวขอขับรถก่อน
ขับรถใช่ไหม
เฮ้ยกลับตรงนี้อีกแล้ว
ล่วงอีกแล้ว
พอแค่นี้พอ อ่ะบอกเทคนิคดีๆหน่อยว่าทำไงถึงมันขึ้นได้
ขึ้นเอง
<laughs> ตอบง่ายแต่ละ มันเกาะอันนี้หรือเปล่าเกาะกิ่งไม้
นี่
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม
ยางเกาะนี่นะ
นี่นะครับเหมือน
แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับต้นไม้นะพี่สัน
เนี่ยมันมีต้นไม้ช่วยนะครับท่านผู้ชมนะ
เกี่ยวอะไรพี่
คนขับมันเทพ
เอ้
ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะขึ้นไม่ได้ต้องขอบคุณต้นไม้ต้นนี้มาก
ใช่เหมือนผมขับพี่สันมาดูไงพี่สันดูเด็กน้อยเขาก็ดิ้นกัน
ฮะ <laughs> โอ้ แล้วเราจะลงต่อไหมเนี่ยเหนื่อยยังหรือพอละ
ยังโอ้ผมเหนื่อย
อ่ะลงไปคืน
ลงไงพี่สันเมื่อกี้
ลงแบบนี้แหละ
ปล่อยเลยโอ้
โอ้โหการโคตรหมด
ก็บอกลงแบบนี้อ่ะผมก็ลงกันดิ
โอ้ โอเคนะครับผม ไปลงไปตรงทางนู้น เอ้ย เอ้ย เฮ้ย <laughs> แรงมาก <laughs> โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ